สวัสดีครับวันนี้เพจเปตองสายชลเรามาทำการแสดงอยู่ที่ สนาม เปตองวังโบราณนะครับ ก็เรียกว่ามาชมนะฮะจัดใน รูปแบบ คู่ทั่วไปฝีมือแบบบ้านๆนะครับ ก็เรียกว่าได้รับความนิยมจากพี่น้องชาวเปตอง หลังแรกกระจวกเลยนะฮะ ค่อนข้างจะเยอะนะครับค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ก็นี่ครับค่อนข้างจะเยอะ มีตั้งแต่D1นะครับตอนนี้ก็เรียกว่าทีม D1 เยอะก็เลย เปิดให้ D2 เล่นฟรี แล้วนี่ก็เลยมาถ่ายคู่สนุกสนุกซ้อมมือในเรื่องของ D3 นะครับ D1 เป็นรอบ16ตัดเข้า8อยู่นะครับ นี่มาดูคู่นี้ก่อนนะครับทีม อยากเล่นพบกับหมอเค
ไม่บอกว่ามีไลฟ์สดโธ่
เอาศึกษาไว้มันจะได้ศึกษา
ไม่บอกว่ามีไลฟ์สด
โอ้
โอ้
ไม่ได้นี่บ้ากล้องด้วย
โหตั้งใจนะ
นี่ฮะ ทีมอยากเล่นลูกนี้
นับเอา
อันนี้เป็นสนามที่6นะครับสนามที่6
เรามันเป็นอย่างนั้น
ตอนซ้อมไม่ใช่แบบนี้
เหลือกี่ใบอ่ะ ยิงเป้าแม่งเลย ไง
สนามจะเป็นหินเกล็ดใหญ่นะฮะส่วนตรงนี้นะครับแต่ละสนามก็จะใกล้เคียงกันครับส่วนสนามข้างนอก ก็จะเป็นเกล็ดเล็กลงหน่อยนะครับ จะประมาณเดียวกันนะครับ ลุงช่างก็มานะฮะอยู่ไกลๆ นี่ฮะ ดูดิครับลูกดอกหนึบครับ หมอเข้ฮะที่หมอเข้ สี่เลยเหรอ โอ้ไม้แรกรางแรกก็สี่เลยนะครับ นี่มีดึงอะมีดึงอยู่ สกอร์ตอนนี้นำไปด้วยสกอร์4-0นะครับทีมหมอเข้นำทีมอยากเล่นไปนะครับ โอ้เรียกว่าลูกเป้าไปอยู่ในพงหญ้าเลยนะฮะ ห่างเข้าไปอยู่ข้างเป้านะครับ ประมาณ50 เซน อ๋อสวัสดีครับเจ๊นันครับวันนี้ผมมาบุกที่อยุธยาเลยถิ่นเก่าด้วย ของเจ๊รัฐานะครับ นี่ก็ถือว่า เป็นวีรสตรีท่านหนึ่ง ในกรุงศรีอยุธยานะครับ นี่ฮะลุงช่าง โอ้โหไม่ต้องคิดฮะอยากเล่น เข้าวงได้โซโล่เลยฮะ นี่ โอ้พี่อ๋อง <laughs> มาดูพี่อ๋อง ลูกนี้ นี่ครับตัวจริงเสียงจริงนะฮะ โอ้โห ลูกนี้คาแรคครับ เห็น2 คะแนนได้แล้วนะครับ ตอนนี้ทีมอยากเล่น มาดูลูกนี้ เรียกว่าตีโดนรับ3ติดรับ4เลยนะ เอาลูกนี้หลุยตีลูกที่2ครับ โอ้โห4 หรือ 5ครับเนี่ย โอ้เรียกว่าหนักๆนะฮะ4 หรือ 5ครับ โอ้โห นี่รางที่2นะครับเรียกว่านี่ขึ้นมารางที่3ตะกอตอนนี้ไป5-4นะครับ2รางนี่เรียกว่า9แล้วนะครับ อยู่ที่ วังโบราณนะครับวังโบราณสนามเปตองวังโบราณนะครับ อยุธยา นี่ฮะหมอเข้ครับ เอาลูกนี้คลักครับ ตีลูกที่2ตีอย่างนี้เรากลับบ้านดีกว่า
น่าจะกลับเร็วแล้ว อีกคนก็บ้ากล้องด้วย
โอ้โห
ตึงตำตึงตำ
นี่ไวมากฮะ เรียกว่า บรรยายไม่ทันนะครับ
น่าจะได้กลับเร็วแล้วแหละ
ลูกนี้โอ้โห
ไม่มีใครยอมใครเลยครับ
สลับดอกครับ
สวนอีก
โอ้โหลูกนี้คาแรคฮะ โอ้โห
แต่ก็ ภูมิใจได้ชนะไปครั้งแล้ว
พี่อ๋องแกรีบไปไหนนั่นนะสิ <laughs> ผมไม่ทราบกัน พี่อ๋องมือไวฮะ
มีลากแขนขึ้นมาอีก
ดูลูกนี้ ติดรับ2ที่ติดรับ3คะแนน โอ้โหเป็น7-5รางที่3 7 5โหเล่นกัน เรียกว่าเก็บแต้มกันเยอะนะครับ นี่คือรางที่4นะฮะโอ้โหสกอร์ตอนนี้
ดูดีได้ไงแล้วเขาแม่น
หมอเข้นำไปด้วยสกอร์7-5ลูกนี้ ก็เรียกว่าตั้งอยู่หน้าโซนนะฮะ หน้าเป้าประมาณ อยู่ที่40 เซน
ก็ไม่เคยหาแก่นกันเลย
โอ้โหนี่ครับสนามดูนักกีฬามาค่อนข้างจะเยอะนะครับร่มรื่นอย่างนี้ฮะ โอ้โห
บอกแล้ว ยืนหนึ่งไว้จัดเย็นๆหน่อย
โอ้โหลูกนี้เปลี่ยนครับ มาดูมือตีทีหมอเข้ตีโดนรับ1ตีติดรับ2คะแนน เอาหลุยไปก่อน
พอกลางวันก็แค่ประคองเล่นไปเฉย
เอา
ไม่เราไม่คิดเลยว่ามันนิดเดียวนิดเดียวคือว่านิดเดียวเอง เขาเก็บได้หมด
หมอเข้ ลูกนี้เอา
ตายแล้วงานต้องเราผ้าเก็บได้หมด พลาดใบหนึ่งลูกไปลองใบนึงเก็บได้หมด
ดูหมอเข้เข้าลูกสุดท้ายลูกนี้นะครับ เรียกว่าเข้าไป เซฟไว้ก่อน ลูกนี้ ดูลูกตี เอา
ลูกเรา
มีพวกแล้วฮะตีฝั่งตัวเอง
ชีวิตแสนเศร้า
<laughs> นี่ครับพี่อ๋องบอกเศร้า นี่ <laughs> ก็ น่าจะเล่นกันแบบสนุกสนานฮะเล่นไปก็
คนเยอะมากนะ
มีความสุขนะฮะ แต่รูปกีฬาก็เป็นคงเป็นเกมมีแพ้ชนะนะครับ ดูไม่ทันภาคบรรยายก็ไม่ทันครับ <laughs> ก็ ทีมอยากเล่นเก็บแต้มได้แล้วครับหนึ่งครับที่สนามเปตองวังโบราณครับอยุธยา เมืองเก่าของเราแต่ก่อน แต้มที่สอง พอสองลูกนี้สกอร์เป็น7 เท่าครับโอ้โห นะครับ D1 ยังแข่งกันอยู่นะครับ D1 เป็นรอบ16ตัดเข้า8อยู่นะครับสำหรับ D1 นะครับ โยนมาในระยะ8 ถึง 9 เมตร โอ้โหลูกนี้ ตั้งอย่างนี้ไม่ต้องสืบฮะเจาะอย่างเดียวครับ
ป่าซื้อกล้องเลยวันนั้นรับจ้างเลย
<laughs> หลุยไปก่อนลูกแรกครับ ลูกที่สองจักหมุนต้วน <laughs> ลูกนี้จะเข้ามาเพื่อเปลี่ยนเกม โยก เอาตีเลยฮะหลอกครับนึกว่าจะเข้าตี <laughs> ลูกนี้หมอเข้เข้ามาเปลี่ยนนะครับ พี่อ๋องนะฮะอยากเล่นตีโดนรับหนึ่งตีติดรับ2คะแนน สนามเปตองวังโบราณนะครับ ที่อยุธยาครับ โอ้พี่อ๋องให้ตีมาเข้าอีกซะงั้น <laughs> เข้าดี <laughs> ดูลูกนี้ โอ้โห เจ็บใจ เจ็บใจ มาดูพี่อ๋องฮะ พี่ต๊อบกำลัง ตัดเข้า8อยู่ครับพี่ต๊อบแข่งอยู่ครับ อยู่สนามทางนู้นไกลๆฮะ ดีหนึ่งเขาไปแข่งอยู่สนามไกลค่อนข้างนู่นเลยฮะ เป็นรอบ16ตัดเข้า8ครับสำหรับดีหนึ่ง เดี๋ยวถ้ารอบลึกๆยังไงจะอะไรให้ชมนะครับ ดูลูกนี้ ตีโดยรับ1ตีติดรับ2คะแนน จากทีมหมอเค ออกข้างนิดนึงฮะ อันนี้มีซ้ำวีด เอาหลุยฮะ ทำให้ทีมอยากเล่นขึ้นนำไปสกอร์8-7ครับ <laughs> โอ้โหยาวเลยฮะ
ได้เปล่า ไม่ได้วาง
เออ <laughs> โอ้โหลูกนี้ตรงนี้ก็มา สนามข้างๆนะฮะ น่าจะ มาวางอยู่ในระยะประมาณ8เมตรนะครับ สกอร์ตอนนี้8-7นะครับทีมอยากเล่นนำ โอ้โหเข้าอยู่ในโซนฮะอยู่หน้าเป้า ประมาณศอกหนึ่งครับ หมอเค หวีจักคือ แล้วก็ตีสลับเลยฮะ เอ้าพี่อ๋องคออีกแล้วฮะ
เหลือกี่ใบอ่ะ
อันนี้เป็นการพบกันนะครับระหว่างทีม อยากเล่นพบกับทีมหมอเข้นะครับ ทีมอยากเล่นก็ ขึ้นนำไปด้วยสกอร์8-7ครับ นักเล่นจะไกลไปหน่อยครับ รับผมที่เชียงรายภาพและเสียงชัดเจนครับขอบคุณครับทนายโบ FC พี่อ๋องอ่างทอง นี่ครับตัวจริงเสียงจริงนะฮะ ทีมอยาก เล่นลูกนี้
สี่เท่า
<laughs> โอ้โหหล่อเลยฮะลูกนี้ พี่อ๋อง <laughs> วีดจักเฮ้ย เป้าน่าจะไปอยู่ที่หัวสนามแล้วนะครับ ปัตตานีภาพคมชัดขอบคุณมากครับ ลูกนี้ยก เปลี่ยนครับ